เบิ่งอาการของแต่ละคนก่อนสิจุดบังพลุ โอ้ดังขนาดพี่น้องปาด ควัน
ขันลงไฟผู้จูดทอดกฐิน
จ้า ขันบัง
เพิ่นหูจักผู้สนอสนอนี่
สะเนาะ สะเนาะคือหยัง
ตอกสะเนาะ
อ๋อตอกสะเนาะ นี่บ่
แมน
ตอกสะเนาะนี่เฮ็ดจากหยังนอ
ไม้ไผ่
ไม้ไผ่
ไม้ไผ่ล่ำไม้ไผ่อ่อนเนาะจัก
เอามาทุบๆเลยบ่
จักเอา จักเป็นเส้นบิดมาบิด
เอามาร่วมกัน
มาร่วมกันบิดร่วมกันเลยกัน
อันนี้เป็นบังพุบังพุเฮานี่ความแรงเท่าใดเนาะท่านสอทอ
พอดีบ่
พวกนี้จำกัดบ่ได้
จำกัดบ่ได้แบบบักแสนบ่ซ้ำบังไฟแสนบ่
ซ่อมบ่ไหว
แม่นแม่นประมาณ
ประมาณนี้ล่ะ
บังไฟแสน
ไฟแสนนี่
แต่ว่าเฮาเอิ้นบังไฟผุเนาะนี่เนาะ
คุยตี
บังไฟผุนี่ก็สินิยมเฮ็ดใน งานบุญกฐินเนาะป้าดพี่น้อง
เบิ่งดิส่วนมากสิคือหลักๆเลยคือบุญกฐิน
บุญกฐินเฮ็ดเองบ่
นิ่ง
สอทอ คุณอันนั้นกับผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านหมู่หกกำลังสิขึ้นเหยียบเลย
เออไป
ล่างบ่
เป็นหยังเฮาจังมามัดใส่ต้นไม้จังซี่
เพื่อความแน่นหนาครับ
ยามเฮาจุดบ่
แน่น แรงกระแทกมันสิได้แห้ง
แรงกะทิมันสิได้ขึ้นสูงบ่คือมันสิได้เสียงดัง
แตกเลยความความดัง
โอ้บังผุนี่บ่แม่น
ไฟผุความดังบ่ได้
บ่ได้ขึ้นคือไฟล้านไฟแสนเด้
คือจูดให้มันแตก
จูดเฮาเอาจูดเอาเสียงมันซื่อ
แม่
อ๋อพี่น้อง
ทอดกฐินทอดกฐินแล้วก็มาจูดของไฟ
อืม
ไฟอันนั้น
จัดไปเลย
บุญกฐินเฮานี่เฮาสิเฮ็ดบังไฟผุจักบังปกติ
ปกติตาโบราณเฮาก็เฮ็ดเฮ็ดจูดเบิดขึ้นนั่นล่ะสองชั่วโมงจูดเที่ยนึงหรือชั่วโมงนึงจูดเที่ยนึงตะกี้
อ๋อ
เดี๋ยวนี้
ปัจจุบัน
มันมีผู้เฮ็ดมันเฮ็ดยาก
มันมันสร้างอันสร้างบังไฟผุมันอยากอึดแล้วแม่นบ่
เนี่ย
อันนี้ผู้ใดเป็นสร้างซั่น
นั่นล่ะสอทอนั่งหันหลังใส่อยู่
ครับ
โอ้ มันต้องเรียนรู้ไว้ได้เนาะ
ผ่านการชิงแชมป์มาแล้วได้ที่หนึ่ง
จะเป็นสร้างไว้ผู้ลำบากอ้าวบาดพอแล้ว
อัน ความดังนี่บ่เสียงดังนี่บ่งานใดเนาะเพิ่นประกวดงานใด
เอาตัดตัด
ไม่แม่นั่นแม่อยู่ก้นมึงแม่
กี้ปูเหี่ยว
เอาไม่คัด
หลานเฮ็ด
ปูเหี่ยว
เออเหี่ยว
เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ตายแล้วเนาะ
มิตรศิษย์เพิ่นมิตรลูกหลาน
อันนี้ลูกหลานพ่อใหญ่เหี่ยว
เออของ
เพิ่นเพิ่นเคยชนะเลิศมาจากงานใดประกวดงานใด
เอาสามนี่
งานนี้ล่ะงานงานกฐินนี่ละ
จังว่างานใด
บ้านนั้น
งานพ่อใหญ่รวยบ่แม่นบ่กัน
บ่กินโฮม
เอาเบิดเอามา
เพิ่นไปเลยเฮ็ดผู้ในบ้านไม่ใช่บ้านหยังก่อน
มันส่งบ่
เออบ้านส่งเพิ่นก็ไปจูดบ้านส่งบ้านเรา
ปา ดชนะเลิศมาจากบันส่งมันเล่าพุ่น
สมัยตะกี้
ชนะ
มันธรรมดา
ชนะเลิศโดยการนั่นเอาขันแทกเอาเทียนแทก
เออ
ระดับความแรง
เอาหยังก่อน
ไปเอาขัน
เอาเทียนครับ เอาขัน
ขัน
เอาเอา
เอาขันมาตั้งใกล้ว่าขันที่ตกไปไกลหรือบ่
โอ้วัดวันเถาะวัดความดัง
ครับ
เฮาเฮาสิว่าง ขันไก่เป็นใดจากบางภูเฮาบัด
ประมาณ
หรือหรือแล้วแต่ตกลงกัน
แล้วแต่กรรมการเลย
กรรมการ
แล้วแต่กรรมการ
ตั้งเม็ดหนึ่ง
ตั้งก็เมตรหนึ่งสองเมตรเนี่ยนะบ่เกินสองเมตรเขาให้ตั้ง
อืมตั้งไว้พอได้จุดบังไฟผุปุ๊บขันขันกระเด็นไปไกลบันไดก็เอาไม้เม็ดมาวัด
จากบังไปหาอันขัน
มันมันมีสองอย่างอันหนึงกับเป็นเทียนใส่เทียน
ไอ้เทียน
สิดับหลายหมอด
โอ้
หลายหลายดอก
เอาเทียนตั้งเลี้ยงกันไว้
แม่นจูด
โอ้ปาดปันเขาเอิ้นอิหยังคือปันเลนนั่นเลนนั่นแม่เลนโบลิ่งเนาะคือโบลิ่งแท่งโบลิ่ง
มันบ่พง
อันนี้ของแปลกเด้อพี่น้อง ทุกมือนี่บ่ค่อยมีแล้วเด้
ตัวนี้มันคือเป็นเรียงที่
บังไฟผุ
โอ้มันลายเส้นนี่
เอาอย่างมันบ่ไปเว้ย
ลายเส้น
เอาหลายเส้นหลายมันบ่ไปมันบ่แน่นนี่หลายเส้นหลาย
มาแล้วกัน ว่าดอกสามเสียกัน แป๊บแป๊บมา ดึงเลยโคกเกี้ยวเลยเอาไป
มาไม่ตั้งแต่หลายอยู่ดอกกัน
ตัวท่อยันตัวนี้เนาะ
มันบ่
โอ้โหดึง
บานนี้กันเฮาจุดใกล้ต้นไม้จังสิเฮามัดจังสิต้นไม้เฮามันเสียหายบ่บัด
มีส่วนแตกแน่
ดีบ่ดีแตกหมดแล้ว
มีส่วนแตก
ปานฟ้าผ่าพุ่นละติ
เอ้ย
เห็นกิ้งคุยกัน
เพราะว่าต้นนี้มันถึงต้นไม้แง่งำแล้วก็เลยว่านสละจักหน่อย
อันนี้เฮาโสเสียแล้ว
ครับผม
มันหลายเส้นมันขันบ่ได้สนะนั่นน่ะตัวนั้น
นี่เป็นศาลากลางน้ำมองจุดเฮานี่อยู่ วัด โพธิ์ศรีสวรรค์เด้อพี่น้อง
อู้บ่ได้
บ่มันหลายเส้น
วัดโพธิ์ศรีสวรรค์แต่ว่าก็เอาไก่จักหน้อยมื้อสิมาทอดกฐินศาลาพุ่นพี่น้องพูนศาลา บังผู้เฮาก็สิ ไฟผู้เฮาก็สิเอาประมาณนี้ โอ้ย ขาด
แล้ววัน
เอาแล้วกันดังเปิดตอนนั้น
เอาเลยบา
โตก็ขาด
เอานี่มาไปตอกเอาตอกมาห้อยพ่อหรือบ่
เอาพักแล้วได้แล้ว
ขึ้นดังอีเดียดไหม
โอ้คือเป็นสิตอกคือดึงบ่
นี่
ฉันเอาข้างเลยฉันแม่หัวหน้ามาเอาฉันมาให้คุณน่ะ
อันไหนอัน
ยามเขาเจ้ามาบอกเขาเจ้าเขาสาราต้อมอยู่ทางพุ่นมาได้เยอะมาไกลทางนี้เด่น
ย่านติ
บอกจากคอนกรีตมาหามคนมายางเลยนี่
ติเอาไปตะถอยแล้วบ่นี่
ดีบ่ดีหาแนวบัง
บ่ครับได้ใส่กระนวลบ่ได้
ดีบ่ดีหาแนวบัง
ติ มันเป็นตะย่านอยู่ดิ
เตียงขึ้นเลย
เอาถึง
เตียงเตียงเนี่ยความขึ้นแล้วเอาแข้งขึ้นแล้วบังเสื้อนี่ไปเลย กันคนทางคน
ถึงเฮาสิบ่ได้แข่งเฮาก็ลองเอาขันมาตั้งเบิ่งเป็นหยังล่ะผู้ใหญ่บ้าน
ตั้งก็ได้คือกันครับ
เออเอามาตั้งลองเบิ่งว่ามันความแรงมันสิหลายปานใดเนาะ
มันสิพงตกไกลปานใด
ไปแม่กำนันไปหาขันมาแม่กำนัน
หาแนววัด
พอดีนะ
อันนี้กำนันนอกทำเนียบเด้
โอ้เยี่ยมกันเจ้าเอิ้น
กำนันตั้งให้ซื้อดอกพี่น้องเพิ่นทำงานดี ก็เลยตั้งเส้นหยังก็นี่ลืมอีกแล้ว
ตอกสะเนาะเจ้าเอิ้น
ตอกสะเนาะ
ตอกสะเนาะกับไม้ไผ่อ่อนเฮานี่ล่ะมาจักแล้วก็เอามาบิดใส่กัน
อืม
มาหันใส่กันบิดใส่หันเขา
บ้านเฮาไปมัดบังบังกะพุเฮานี่
แม่น
บังบังหยังก่อ
บังไฟผุ
บังไฟผุเฮานี่
อันดับแรกเฮ็ดยาวๆแล้วก็ไปเคี่ยนบ้าง เคี่ยนสามรอบ ซุ่มที่เหลือนี่ก็เอามาไว้แต่ขัน
ขันขันขันมันใส่ต้นไม้นี่แม่นบ่
ขันใส่ต้นไม้
โอ้เพราะฉะนั้นเสียกสะเนาะนี่สำคัญที่สุดในบังไฟผุเนาะ
แม่น
เฮาจุ่มน้ำบ่นี่
จุ่มน้ำจุ่มน้
อ๋อ เสียกสะเนาะเสียกสะเนาะเฮ็ดจากไม้ไผ่
ำคันบ้านเฮาเอิ้นหาลางคนกับคู่มือนี่เอิ้นก็มีต้นตอกของไฟผุ
ตอกบังไฟผุก็ได้ หรือเฮาสิเอิ้นเสียกสะเนาะก็ได้
กัดมองตา
มือมือได้เอาไปไกล
โอ้ยจะเป็นได้เวียกข้างนอกนี่แม่คือเป็นเวียกเป็นงานแท้ เนาะใครอยู่เด้เนาะ ใครอยู่
เอาแท้เด้
เออบ่มันธรรมดา อันนี้ก็แดงรถด่วนเด้อพี่น้อง ฉายาเพิ่น คันได้ขึ้นรถละมึงเอ้ย
ห่างเลย
ขุดหลุมลงไปแล้วเป็นผงนี่ เป็นเปลวขึ้นพี่ดิ
เออ มาแนวไม้ไปตั้งบ่ นี่ตา
บ้านเอาแป้นหนาๆนี่มาใส่นี่
อีหยังเพิ่นเว้าเรื่องหยัง
สูตร
เว้าเรื่องบั้งไฟผุนี่บ่
บ้านนี้ขัน ขันให้ตั้งจ้างนี่บ่ได้ขันนี่ดิ
เพิ่นเว้าเรื่องบั้งไฟผุสมัยโบราณพี่น้อง
ขึ้นแล้วมันลงไหม
ขุดหลุมลงใส่ติขุดหลุมลงไปติ
เอา
ดังและสะเทือนพื้นดินเลยบ่
เขา
เฮาขุดลงไปในดินก็สิสะเทือนพื้นดิน
ถ้าเขา
อันนี้ลูกชายเพิ่น
ปีนั่น
ลูกชายพ่อใหญ่เงา
เอ้าจุดที่กูบกนี่
อืม
เขาไปเบิดเลยเขาเจ้านี่
เป็นหยังเขาเป็นหยัง
เขาเฮียเหมือนเลย
เตียงน้ำปิ้นขึ้นไปซื้อ
เขาเกี่ยวแล้วเฮ้อเขาจังไดแดง
เขาเกี่ยวเนี่ย
แม่งหลุดจากห่วงเลยบ่ โอ้ยก็เว้าโพดเว้าโพไป
เอาปวดนี่ยัง
สอง
เรื่องจริงบ่
โอ้แบบมือที่นี่เห็นว่ามัน
สองสองก็ได้คือกัน
จุดบังกะพุจุดบังผุบังไฟผุจนว่าเขาอยู่ต้นมุนเบิดพะนะพี่น้อง
ไป
แดงเพิ่นว่า
จัดตึงขึ้น
ค่อยๆเนี่ยมันเสียสีไฟขึ้นหลาย
เนี่ย <laughs> จะเว้าเว้าแนวเป็นตาย้าน
กันไว้นี่กันอยู่นี่
ก็ต้องถอยจักหน่อยคันเว้าเป็นตาย้านก็ถอยจักหน่อย
ถ้าถือเลยกับตะปูบ่
บ่แม่นแนวเหรียญเน้นซ้ำว่าระเบิดเพิ่นเด้เนาะ น้องระเบิด
นี่ ถ้าลูกเกี้ยงกับพ่อซ้ำมันนี่เหรอครับนี่
ดีปาดโธ่ มันบ่แม่นธรรมดาตัวนี้ภูมิปัญญา
ไม่ไม่เฮาบ่ไปหา
บ้านเฮาก็ได้ภูมิปัญญาของผู้เฒ่าผู้แก่สมัยโบราณพี่น้อง
ขันอีกสองตัวเนาะ
แต่ว่าบ่ได้เอาไป โทษอีหยังดอกเฮาเฮ็ดบุญซื่อๆมันก็สิเป็นการประกาศว่าคันจุดบั้งไฟผุก็สิเป็นการประกาศว่าบ้านนี้มีบุญกฐินจังซี่เนาะแม่หำเนาะจ้ะ
ขั้นขั้นจูดยามมื้อเช้าจังซี่เพิ่นก็สิว่าโอ้เพิ่นทอดกฐิน
จ้ะ
เพิ่นทอดกฐินบ้านนั้นบ้านนี้ทอดกฐินแล้วตัวนี้
อ่า คันจุดยามมื้อแลงก็แสดงว่าสิมีแนวงั้นเนาะ
แม่น
แนวเสกแนวงั้นพี่น้อง บังไฟมันเป็นการส่งข่าวให้พี่ให้น้องที่อยู่บ้านไกลๆได้รู้จักเนาะ ว่า เฮาเฮ็ดบุญ เสียงดังไปไกลๆอันนี้เป็นของโบราณโบราณพี่น้อง
ทำให้ขาดเปลี่ยนมันไหม
กันทุกมือนี่มันก็บ่ยากละว่าเนาะส่งข่าวกัน
สมัยตะกี้บ่มีโทรศัพท์บ่มีการสื่อสารบ่มี ก็เลยใส่อันนี้เป็นสื่อสาร
จ้ะ
เฮ็ดบุญเฮ็ดหยัง
บกไอ้เฮ็ดไอ้เอียงเขาเอิ้นนั่น
ประมาณนี้ล่ะพี่น้องเดี๋ยวถ้าเบิ่งบัดเขาเจ้าจูด มาฟังเสียงว่ามันสิดังส่ำใด เดี๋ยวสิมาเบิ่งเขาเจ้าตีอันจุดบังไฟผุพี่น้อง ตีฆ้องตีกลอง ถวายกฐินแล้วพี่น้อง บาดนี้เพิ่นสิ ข้าเจ้าสิจูดบัง บังกะพุ
ย่างย่างไปทางคุณนะ เขาจะจุดพลุไปทางนี้
ข้าเจ้าสิจุดบังผุพี่น้อง ย่านพี่น้อง เบิ่งอาการของแต่ละคนก่อนสิจุดบังผุ โอ้ดังขนาดพี่น้อง เรียบร้อย อันนี้เป็นการจุดพลุหลังจากเฮาทอดกฐินเรียบร้อยพี่น้องป้าด ควัน
เปิดสวัสดีพ่อผมที่บอกพี่ผม
เป็นจังใดบันไปเบิ่งกันน่ะเนาะ ไปเบิ่งกันนะว่าเป็นจังใด สวัสดีค่ะ หลังจากจุดแล้วเพิ่นเป็นจังใดไปเบิ่งผลงานเพิ่นกัน เสียงดังมาขนาดเลยพี่น้อง บังผุ เป็นจังไดผลงานถือว่าดีบ่นี่ ถือว่าโอเคเนาะ ผ่าน มาเบิงพี่น้องว่าหมองที่เพิ่นมัด ปาดเอาไปใส่ล่ะ อ๋อ
นี่ลูกดากมันนี่นี่
ทะลุทะลวงแสดงว่าผ่าน
โอ้มุนนะยะ
มูนุยปุยเนาะ
ผ่าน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 
ผ่านข้างหน้านี่
แห้งเตือบ่พอเหมือน
มามามาเอาเอาเตียงมาให้คือเก่า
เตียงบ่เป็นหยังแม่นบ่
ฮะ
เตียงบ่ได้เป็นหยังเลย ต้นไม้ก็ยังปกติอยู่เนาะ
พุ่นน่ะสมือต้องพุ่น
คุณนี่ลูกคุณ
ใส่ ใส่
ห้อยจำลูก
โอ้
แห้งแห้งขาดเลยเนี่ยว่าหักงานหนึ่งงานหน่อย จักไปเกียร์เลย
โอ้ยตกใจเหรอ
งาม่วงขาดโอ้ขิวเนาะขิวมือ
คิ้วดินปืนเหม็นพร้อมหมดแล้ว
เหม็นเหม็นจักหน่อย
นี่แหละอันนี้อันนี้อันนี้ที่ว่า
เหลือแล้วบังน้อยๆให้กินแน่นใช้มือแล้วก็เก้าบาทนี่
มีอีกบังหนึงบ่
ครับบ้านท่าบ้าน
อ๋อสิไปจุดบรรทาสิไปทอดอีกบรรทาพี่น้องประมาณนี้ นี่คือการจุดจุด ฝังผุพี่น้อง